สวัสดีค่ะ พี่ด้าปากแว่ พี่ว่าปากแว่กินนมอีกแล้ว อยู่เฉยๆหน่อยที่ถ้ากินนมก็อยู่เฉยๆหน่อยสิ พี่ด้าปากแว่เอ้ย แม่เพิ่นว่าพี่ดาปากแว่ แว่อีหลีติพี่ดา
วีดาปาก
แว่ พี่ดาปากแว่แว่อีหลีติลูกสร้างว่าให้ลูกกูแต่สู ว่าให้ลูกกูคักแต่สู ว่าลูกกูพัดปากแว่ติสู
หนูต้องยกขึ้นลูกไม่ใช่ก้มกินอย่างนั้นหนูต้องยกขึ้น
อย่าก้มลงอย่าก้มลงยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ฟีดายกขึ้นเร็วๆเออมัมยังสั่นล่ะลูกมัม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  มัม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  <laughs> น่ะ มันจะสมัครเด้อลูกเด้อ
มันแถลงมันแถลง
ถ้านั่ งกินมันสมัครเด้อ นั่งกินมันสมัครเด้อลูกเด้อ นอนกินดีๆมันถึงจะไม่สมัคร
แถลงหน่อย ไอ้แถลงหน่อย แถลง
พี่แถลงน้อยติ พี่แถลงน้อย <laughs> พี่ดามาน้อย พี่ดามาน้อยเอ้ย เล่นขวดนมติพี่ดามาน้อยเอ้ยเล่นขวดนมบ่ <laughs> พี่ดามันเล่นขวดนมบ่พี่ดา กินอิ่มแล้วก็เอาไปล้างซะลูกซะ กินอิ่มแล้วก็เอาไปล้างเด้อ กินอิ่มแล้วก็เอาไปล้างขวดนมเอาไปล้างเด้อพี่ดาเด้อ พี่ดาหมาน้อยพี่ดาหมาน้อย พี่ดาลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด พี่ดาลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด
แตกก็แตก
เดี๋ยวหาไผลูกเดี๋ยวหาไผ ปู่มาหรือยังปู่มาหรือยังวะ ปู่ฟีดามาหรือยังวะ อยากไปกับปู่เหรอ ฮะ
แตก
อยากไปกับปู่บ่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาคานไปแล้วเอาคานไปหาปู่แล้วเอาไปไปไป ไปแล้วเห็นแต่ตูดแล้วไปแล้วเห็นแต่ตูดแล้วเอาหลอดอุ้มใหม่ไปแล้ว <laughs> หลอดอุ้มใหม่ไปแล้วไปแล้วโอเค ฟีดาไปหาปูแล้วขอจบคลิปนี้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฟีดาด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านที่มาชมคลิปของฟีดานี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพดีทั่ว ทุกคนด้วยเถินขอบคุณค่ะปุนปุน